เฮ้ย มันไม่ตามมาแล้วเว้ย แต่มัน ไอ้พวกนี้มันตามมา จุง จุง ช่วยด้วย ยังจะตามมาอีก ตามมาได้อะไร จะกัดอยู่นั่นแหละ โอ้โห แล้วไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ มาเจอซอมบี้ ปืนช่วยอะไรได้ โอ้ มาอีกแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่มีอาวุธอะไรเลย โดดฆ่าตัวตายได้ไหมเนี่ย โอ้โห not hungry ต่อย ต่อยแม่ง มี hungry พอแล้ว โดด อ๋อ ขาหัก วิ่งไม่ได้อีก แต่เราก็รอดจากซอมบี้นะฮะ มันดีตรงไหนเนี่ย ขาก็หัก โอ้ มัน <laughs> ไม่ แกจะตามอะไรฉันนักหนา เฮ้ย เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 แซงเบด เก็บ ใช้ โป๊ะ เอา มันชี้กั้นนี่หว่า เดี๋ยว เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย เอ้ย เก็บ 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 เออ เออ ว้า อย่า อย่า พี่น้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย <laughs> พอดีเลย พอดีเลย เอ้ย เฮ้ย อะไรนักหนอ เออ เออ กาดไม่ยั้ง กระสุนหมดอีก โอ้ my god เฮ้ย ขาก็มาหักอะไรตอนนี้ เดี๋ยวเราตรงนี้มีปืนพกครับ เออ ก็ เออ เออ ฮ่า ใครก็ได้มาช่วยผมที ผมรอคนมาช่วยนานแล้ว ใครก็ได้ อัพมาก็ได้ อัพมาไปโหลดเกมนี้มาช่วยหน่อย ไอ้แต่เกมนี้มันออนไลน์ยังไงวะ <laughs> ไม่ มีแต่ของไร้ประโยชน์เนี่ย เนี่ย ไอเนี่ย เอามาทำอะไรฮะ เอามาทำอะไร ปลา โอ้ โอ้ กูต้องการแสงไฟมากเลยเนาะ เอ้ย หมวกครับ หมวกทหาร ใช่หมวกทหารเรือเปล่าวะ มันคืออะไรครับ คืออะไรวะเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกทีครับ เกมนี้เวลาไม่มีของนี่มันช่างลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปสำรวจเกาะนู้นก่อนก็แล้วกัน ตายแล้วตายอีก แม่ มันช่าง ไม่มีคนเล่นก็อย่างนี้นะครับ จะมีใครมี stream เหมือนเรามั่ง ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วครับ เฮ้ย ว่ายน้ำไปสำรวจเกาะนู้น เผื่อจะมีอะไร เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย ตายแล้วตายอีก ซอมบี้ก็ตามมาจัง ซอมบี้จะโหดไปไหนอะ ตีแป๊บเดียวนี่หมด เลือดหมดหลอด เฮ้ย เดี๋ยว ตรงเกาะนั้นก็มีซอมบี้นี่หว่า ผมว่าต้อง stealth แล้วแหละครับ ต้อง stealth ครับ stealth อย่างเดียวครับ ไม่ stealth มันอยู่ไม่ได้ เมื่อเราหาอาวุธจากเกาะนี้ได้แล้วนะฮะ เราจะกลับไปยึดสนามบินคืนนะ หลักการ เอาให้รอดเกาะนี้ก่อนเถอะ โอ้ย เรามีซอมบี้หนึ่งตัว จะต้องล่อมันมาหนึ่งตัวฮะ พอเราสู้ได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะ เรามีแต่หมัดเงี้ย เราสู้ได้แค่หนึ่งตัวฮะ โอ้ย กัดทำไม สู้กับซอมบี้นี่มันลำบากจริงๆนะ หมัดเปล่าเนี่ย มีของให้ฉันบ้างไหม เอ้ย คลิกขวาเดียวมันก็ตายแล้วนี่หว่า เราต้องเล็งที่หัวครับ โอ้โห ของนี่ โอ้ย ขวาน ขวาน เก็บได้แล้ว มึงตาย ตาย กัดกูเหรอ เฮ้ย เก็บกระสุนลูกซองอะ เผื่อเจอลูกซองอะ ยิงซอมบี้แรงเลย เราได้วุธแล้วครับเราหายห่วงแล้ว มาหายพวกซอมบี้ทั้งหลาย ตอนนี้เลือดเหลือ50ก็ยังที่ใจ มันก็ยังเยอะอยู่นะ เจอแต่ของอะไรก็ไม่รู้ ตาย กว่าจะ รอดมาได้ Survival up เลยครับ ไม่อัพนี่อยู่ไม่ได้ โอ้ย นี่มันใช้ทำอะไรครับ เฮ้ยนี่มัน เตียง เราค่อย save ฮะ จะ save ที่ไหนดีวะ นั่นไงมันคืออะไรอ่ะ ขอช่วงนี้ขออัพแต่ Unturned นะ Arma 3ยัง โหลดไม่เสร็จเลยนะฮะ กำลังจะอัพโหลดเนี่ย ที่ว่าโหลดคือ ไม่ได้แบบเกมเถื่อนอะไรนะ คือกำลังแบบ Steam มันแจกฟรี2วัน ก็เลยจะแบบ มันกำลังโหลดอยู่อ่ะมันกำลังโหลด อ่ะ มา พวกนี้ เลือดกระจายเต็มห้องเลย ขวาน อันนี้อะไรครับ มันคืออะไรครับ sleep ไว้นอนนะครับ โอ้โหไว้นอน ไว้นอนแล้วเช้าเลยเปล่าครับ เราจะนอนก่อนครับ มันที่ save ดีกว่า ไป ถึงเวลาไปยึดสนามบินคืนแล้ว โอ๊ยหันหลังมากัดเลยเหรอมันน่าจะมีแบบ takedown อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหรอเกมเนี่ย เข้าหลังปุ๊บเฉาะหัวขาด โอ้ยมันติด โอ้ยขาดศีรษะแล้วโลกนี้ไปละกูโดดน้ำแล้ว เบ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  ฮุจุบ ตามมาไม่ได้ดิโอ้ตามมาไม่ได้ว่ะ ตามมาไม่ได้ซอมบี้ว่ายน้ำไม่เป็น ฮ่าฮ่าฮ่า ไป เฮ้ยมันเหนื่อยนะ ไปครับ ประกาศนะหาใครมาเล่น Unturned ด้วยนะ add Steam ได้นะ ก็ add Steam รู้สึกจะชื่อ Butterfly Man 123 นะ ใครเขียนไม่เป็นก็ไม่ต้อง add นะ หรือใครเขียนไม่เป็นสอบถามได้ที่ คนที่ add เพื่อน TalesRunner ผมแล้วนะ ก็สนใจทักมาได้นะที่ แชท TalesRunner นะ แต่ถ้าไม่ได้ตอบเลยแสดงว่าผมยังไม่ได้เล่น TalesRunner หรือไม่ผมก็เปิดหน้า TalesRunner ค้างไว้ นะ หาคนเล่นด้วยครับ <laughs> เกมนี้เล่นคนเดียวไม่ได้ฮะเล่นคนเดียวแล้วตายเอาตายเอาอะ ซอมบี้ฉันกลับมาแล้ว <laughs> I am return ผม I am return อ๋อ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  เฮ้ยผมจะได้ เก็บครับ <laughs> ตามมาเป็นฝูงเลยคราวนี้ อืมอืม อืม อืม ต่อแถวกันนะจ๊ะ อืม อืม อัปเกรดอัปเกรด ใช้อะเลือดเราน้อยแล้วล่ะ เราต้องหากระเป๋าให้ได้อะ แม่ โลกเราเริ่มสีสันมาแล้วอะ <laughs> นั่นไงตรงที่เราเคยตายเฮ้ย อีกเกือบแล้ว ดีพวกมา กัดเหรอกัดทำไม ทหาร นายเป็นทหารภาษาอะไรโดนกัด อุ้ย ได้กางเกงอะเราไม่ใช้นี่ว่ะเซฟ ใส่ เก็บ เก็บ เอ้ย อะไรวะ โอ้ย อือหือ อ้าว ติด อ๋อ เป็นอะไร เป็นอะไร อ๋อ ต้องเพิ่มเลือดเลย เพิ่มเลือดรัวๆครับ ไม่ต้องเก็บไว้ครับ ไม่เหรอ ค่อยๆกลับมาเอาก็ได้ไปหากระเป๋าก่อน ตอนนี้เลือดเรา60แล้วครับ สีสันกลับมาแล้ว แต่เขาว่าตึกนี้ซอมบี้เต็มเลย เอา ทิ้งนี่ไปก่อนฮะ เก็บมาเก็บใส่ใส่ ช่องเพิ่มขึ้น โอ้โห ดักรอไว้เลยเหรอจ๊ะ ไอ้ เอ้ย กัดทำไม เอ้ย ยังไม่ตายอีก ไอ้บ้า โลกกูกลับมาขาดสีสันละ นี่เพิ่มเลือดป่ะครับ เพิ่มมา โอ้ เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ 50 ไป เฮ้ย บนนี้ไม่มีซอมบี้แล้ววะ หีสำรวจก่อน ต้องกลับมาสำรวจสนามบินอีกอะ เราไปเก็บวิตามิน ที่เกิด ที่แคมป์นั้นนะ แล้วก็ตัดจบคลิปเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวเลยสำรวจอีกนิดนึงก่อน ไอ ออกแล้ว แอมรีเทิร์น จริงๆก็อยากให้ใครมาเล่นเกมนี้ด้วยนะ ก็ขอโปรโมทอีกทีนะสนใจนะ แอด Steam มาที่ Butterfly Man 123 มาชื่อ Steam ผมนะ พร้อมกับ ก็ add มาแล้วก็ ทักมา เฮ้ยมันของเราที่ตกอยู่นี่หว่า ทักมา ทักมา แล้วเราจะเชิญชวนคุณไปเล่นด้วยนะฮะ สนใจนะฮะ ถ้าสนใจนะ ไม่สนใจก็ไม่ต้องแอดมาครับ โอ้โห มันรอกินกูเป็นฝูงเออ เออ เออ อืม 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 เหนื่อย กว่าจะจัดการมันได้หมด โอ้ อัพรัวๆเลยครับพี่น้องครับ นี่อัพรัวๆอัพ อัพ เฮ้ยโลกกรรมขาสีสันนี่ก็ กินน้ำก่อน อย่าลืมใครสนใจอะ add Steam มา Butterfly Man 123อะ เราจะชวนคุณไปเล่นด้วย ถ้าท่านดูคลิปนี้จบ โปรดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล เพื่อจะได้มี ก็เพื่อนะ <laughs> ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ